สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่นำมาฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ดูสูตรอื่นไปก็เยอะแล้วดูสูตรแต้มรวมกันบ้างนะครับเผื่อท่านใดอาจจะกำลังหาสูตรนี้อยู่นะครับ ผมก็เลือกมาทั้งหมดสองสูตรนะครับจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับในสูตรนี้สูตรที่หนึ่งวิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับผมจะเลือกสูตรที่คำนวณง่ายๆมานะครับ ใช้หลักร้อยบนนะบวกกันสองครั้ง บวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหกบวกสาม มีตัวเลขสามตัวนะครับมาดูงวดแรกย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออก หกศูนย์ห้าหนึ่งหกเป็นเกณฑ์คำนวณงวดแรกนะครับอาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับ ก็จะใช้เลขหกหลักร้อยนะบวกกันสองครั้งนะหกบวกหกได้สิบสอง บวกหลักสิบสองครั้งก็ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ดังนั้นจะได้สิบสองบวกศูนย์ได้ผลลัพธ์สิบสอง แล้วก็จะบวกหกใช่ไหมครับบวกหกบวกสาม ดังนั้น หก สองบวกหกก็ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับก็คือได้ตัวเด่นสองแปดหนึ่งผลรางวัลออกห้า ห้าสามศูนย์นะครับบวกกันห้าบวกสามได้แปดแต้มแปด นะครับก็คือแต้มรวมสามตัวบนก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับ นี่ถูกเป็นงวดแรกย้อนหลังไปก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ งวดถัดมานะครับได้หกสองห้าผลรางวัลออกสี่ สี่ห้าสามนะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง เข้าเลขสองนะครับ งวดถัดมานะครับแปดสี่เจ็ดออกเจ็ด เจ็ดแปดสอง แปดบวกสองได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด แต้มเจ็ดนะครับสูตรมันบวกง่ายๆแต่ผลที่ได้มันคือมันเข้าดีนะครับเข้ามาหลายงวดมากนะครับงวดถัดมาได้ศูนย์หกเก้านะครับ ออกสี่เจ็ดแปดนะครับออกสี่เจ็ดแปด สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้าแต้มเก้านี่นะครับ งวดถัดมานะครับได้สองแปดหนึ่งและผลรางวัลออกแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดแต้มหนึ่ง นี่นะครับ เข้ามาแบบติดๆเลยนะครับงวดถัดมา ได้แปดสี่เจ็ดผลรางวัลออกสองศูนย์สอง สองบวกสองได้สี่นะครับแต้มสี่ ข้ามมาดูงวดถัดมานะครับคำนวณได้สี่ศูนย์สาม ออกสี่สี่หก สี่บวกหกได้สิบบวกสี่ได้สิบสี่นะครับแต้มสี่ นี่ก็เข้าดีมาต่อเนื่องไม่สะดุดเลยนะครับงวดถัดมาได้หกสองห้า แล้วมาออกเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกห้าได้สิบห้านะครับแต้มห้า นี่นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปดสี่เจ็ดนะครับแล้วก็มาออกเก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์นะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับผมสิบแปดเข้านี้เลขแปด แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้หกสองห้าและผลรางวัลออกศูนย์เก้าเจ็ดนี่ไหมครับ ศูนย์ เก้าเจ็ด สามตัวนี้มาบวกกันนะศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เข้าที่เลขหก นี่นะครับเข้าดี ไม่มีสะดุดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดติดนะครับผมไม่มีหลุดเลยนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหก ธันวาคมนะว่าสูตรที่ผมเลือกมาฝากมันจะได้เลขอะไรนะครับ วิธีคำนวณมันไม่ได้ยากเลยนะผมหลักร้อยบวกกันสองครั้งนี่นะครับแล้วบวกหลักสิบบนสองครั้ง เออแค่นี้เองนะครับดังนั้นศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เก้าบวกเก้าได้ สิบแปดนะครับ เท่ากับ นี่ศูนย์บวกสิบแปดมันก็ได้สิบแปด ดังนั้นจะได้เลขเด่นเลขแปดตัวแรก แปดเนี่ยมันจะต้องบวกบวกหกและบวกสาม แปดบวกหกนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด แปดสี่เจ็ดนะครับนี่เหมือนงวดนี้เลยนี่แปดสี่เจ็ด แล้วก็มารอดูผลในวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะออกอะไรและรวมกันแล้วมันจะได้แปดสี่เจ็ดไหม อ่าอันนี้สูตรแรกผ่านไปนะครับสูตรแรกผ่านไปมาดูสูตรที่สองนะครับวันนี้ผมนำมาฝากสองสูตรนะครับ สูตรที่สองวิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับ เมื่อกี้บวกกันสองหลักนะอันนี้จะบวกกันสี่หลักสามหลักนะครับ หลัก ใช้หลักพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับและบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง งวดแรกนี่หลักพันก็เลขเก้าบวกหลักสิบล่างเลขหกบวกหน่วยล่างเลขสองและบวกสี่คงที่เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็บวกไปทีละหนึ่งนะสูตรนี้หนึ่ง หนึ่งนะครับ ผลรางวัลงวดถัดมามันออก สี่ห้าสาม สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง แต้มสอง งวดถัดมานะครับหกเจ็ดแปดและมาออก เจ็ดแปดสองแต้มเจ็ด งวดถัดมาออกสี่เจ็ดแปด ได้เจ็ดแปดสิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้าแต้มเก้า งวดถัดมาออกแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองนะครับแต้มหนึ่ง แปดบวกสองได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับก็เข้าดี เหมือนกันนะครับงวดถัดมาสี่ห้าหกแล้วมาออกสอง สองศูนย์สองแต้มสี่ นะครับ งวดถัดมาได้สามสี่ห้าแล้วมาออกสี่สี่หก แต้มสี่นะครับสี่บวกหกได้สิบบวกสี่ได้สิบสี่แต้มสี่ งวดถัดมาได้สามสี่ห้าตัวเดิมแล้วมาออกเก้าห้าหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกห้าได้สิบห้าแต้มห้า งวดถัดมาได้หกเจ็ดแปดออกเก้า เก้าศูนย์เก้าเก้าสิบแปดแต้มแปด แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้สิบหก หกเจ็ดแปดแล้วมาออกศูนย์เก้าเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกแต้มหก อ่าคราวนี้มาดูแนวทางงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับในสูตรที่สองนะครับจะใช้หลักพัน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกกันแค่นี้เองนะไม่ได้ยุ่งยากนะครับดังนั้นจะได้เลขหนึ่ง บวกเลขเก้า บวกเลขหนึ่ง บวกเลขสี่คงที่นะครับ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ดังนั้นก็จะได้เลขห้าเป็นตัวแรกบวกไปที่เลขหนึ่งกับห้า หก เจ็ด นับไปอย่างนี้นะครับ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองก็รอดูนะครับว่า ในวันที่สิบหกนี้สูตรไหนจะเข้านะครับตัวเลขที่เหมือนกัน มีเลขเจ็ดที่เหมือนกันนะครับห้าหกเจ็ด สูตรนี้ แปดสี่เจ็ดนะครับ แต่ตัวที่ชนบางครั้งมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับมันอาจจะออกตัวอื่นก็ได้หรือมันอาจจะมาตัวที่ชนเลขเจ็ด มันก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเอาเองว่าชอบสูตรไหนนะครับ มันก็น่าจะเข้านะในงวดที่จะถึงนี้ผม คิดว่าอย่างนั้น <laughs> คิดว่าอย่างนั้นว่ามันน่าจะเข้านะครับ สูตร มันก็มีหลายสูตรนะครับมีทั้งสูตรที่บวกยาก แล้วก็มีสูตรที่บวกง่ายๆอันนี้ผมเลือกสูตรที่บวกง่ายๆนะครับจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะถ้าไปเอาบวกเลขหน้าเลขท้ายนะโหยาวนะครับยาว เอาก็หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยแหละนะครับในงวดนี้หลายๆท่านก็อาจจะยังมองหาสูตรแต้มรวม แม่นๆอยู่เอ๊ะงวดนี้จะเอาสูตรไหนก็ลองพิจารณาสองสูตรที่ผมลงให้นะครับ คาดว่าน่าจะมาในงวดนี้นะครับแน่นอนนะ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชม ว่าชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ